สวัสดีครับ สำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการให้บริการทรัพยากรสารสนเทศ ทรัพยากรการเรียนรู้ และสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ ให้กับนักศึกษา อาจารย์ และบุคลากรของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สำนักวิทยาบริการได้กำหนดวิสัยทัศน์เป็นศูนย์การเรียนรู้ชั้นเลิศ และสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายในปี 2567 สำนักวิทยาบริการมีพันธกิจหลักอยู่ 4 ประการคือ 1. พัฒนาทรัพยากรสารสนเทศ และผลิตสื่อ เทคโนโลยี การเรียนรู้ที่ทันสมัย พันธกิจที่ 2 คือการให้บริการทางด้านวิชาการ โดยเฉพาะวิชาชีพทางด้านบรรณารักษ์ และเทคโนโลยี การศึกษา พันธกิจที่ 3 เป็นในส่วนของการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงและอีสานตอนล่าง พันธกิจสุดท้ายคือเป็นการสร้างความร่วมมือทางด้านวิชาการกับเครือข่าย สำนักมีค่านิยมขององค์กรคือ OAR Smile ซึ่งมุ่งหวังให้บุคลากรได้บริการด้วยรอยยิ้ม ในรอบปีงบประมาณ 2564 สำนักวิทยาบริการได้เผชิญในเรื่องของความท้าทายภายใต้สถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วส่งผลต่อรูปแบบและพฤติกรรมในเรื่องของการเรียนรู้ที่เปลี่ยนไป ดังนั้น สำนักวิทยาบริการได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ 4 ประการดังต่อไปนี้
ยุทธศาสตร์ที่ 1 มีการผลิตสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ ที่มุ่งเน้นสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการ โดยมีฝ่ายเทคโนโลยีทางการศึกษาดำเนินการผลิตสื่อการเรียนรู้ ทั้งในรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์ ผ่านระบบ UBU LMS ให้กับคณะหลักสูตรต่างๆ ตามนโยบายของมหาวิทยาลัย และมีการสร้างนวัตกรรมรูปแบบให้บริการถ่ายทอดสด Live Streaming ทั้งภายในและนอกสถานที่ ยุทธศาสตร์ที่ 2 ได้ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ทั้งภายในและภายนอกรอบอาคาร เพื่อรองรับและสร้างบรรยากาศการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่ทันสมัย เช่นการปรับปรุงบริเวณทางเข้าห้องสมุด และประตูทางเข้าฝ่ายเทคโนโลยีทางการศึกษา รวมถึงพื้นที่การให้บริการในส่วนต่างๆ พัฒนาระบบการเข้าถึงงานบริการในรูปแบบออนไลน์ จัดหาอุปกรณ์สนับสนุนการเรียนเพื่อให้บริการ เช่นโน้ตบุ๊ก iPad Web Camera รองรับการเรียนออนไลน์ในยุคปัจจุบัน ยุทธศาสตร์ที่ 3 ได้ดำเนินการพัฒนาทรัพยากรสารสนเทศที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน เพื่อสนับสนุนด้านวิชาการให้เพียงพอและตรงกับความต้องการ โดยการดำเนินการของฝ่ายหอสมุด ให้บริการทรัพยากรสารสนเทศในแบบรูปเล่ม และรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ เช่น Hibrary ห้องสมุดออนไลน์ e-library e-book ภาษาไทย พัฒนา MyLoft Application สืบค้นฐานข้อมูลออนไลน์ผ่านสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต พัฒนาระบบห้องสมุดอัตโนมัติวลัย Autolib Ultimate สนับสนุนส่งเสริมการจัดกิจกรรมใช้ทรัพยากรสารสนเทศ เช่นรายการ Library for You อบรมการรู้สารสนเทศ นิทรรศการหนังสือ และเสริมบริการแนวใหม่ได้แก่ บริการยืมยาวๆ บริการ Document Delivery บริการอ่านจุใจเพิ่มเล่มเพิ่มวัน นิทรรศการตามเทศกาลและวันสำคัญต่างๆ เผยแพร่บริการสารสนเทศข้อมูลท้องถิ่นออนไลน์บนเว็บไซต์ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงเพิ่มรูปแบบการประชาสัมพันธ์ผ่านแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ Facebook YouTube TikTok เพิ่มความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ในส่วนการดำเนินงานของยุทธศาสตร์ที่ 4 ด้านการบริหารจัดการองค์กรสู่ความเป็นเลิศ ผู้บริหารได้เข้ารับการฝึกอบรมรางวัลคุณภาพแห่งชาติ ประจำปี 2564 TQA Criteria ดำเนินการจัดกิจกรรมระดมความคิดเห็นร่วมกับบุคลากร เพื่อปรับปรุงการดำเนินงาน สร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสมาชิกเครือข่ายห้องสมุด มหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาค ภูลิเน็ต และมหาวิทยาลัยส่วนกลาง 9 แห่ง ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้มีความก้าวหน้าพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง จัดสวัสดิการ จัดกิจกรรมที่เน้นการมีส่วนร่วม เช่น กิจกรรมการออกกำลังกาย เพื่อให้บุคลากรมีความสุขในการปฏิบัติงาน และสร้างความผูกพัน นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตามเกณฑ์มาตรฐานองค์กรสีเขียว เช่น กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สำนักงานสีเขียว Green Office กิจกรรมปลูกกล้วยไม้แดงอุบล กิจกรรมวันพุธหยุดสร้างขยะ กิจกรรมตอบคำถามด้านสิ่งแวดล้อมออนไลน์ ร่วมพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันฮักอุบลฮัก UBU เพื่อลงทะเบียนคัดกรองผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นับเป็นผลงานที่ทำประโยชน์ให้กับสังคม สำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการ เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ชั้นเลิศ และสร้างนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างแท้จริง